สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับผม เอ็ม บนช่อง ME Experience วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาพูดคุยถึงเรื่อง ห้า ข้อดีข้อด้อยของ New MG vs
ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองหลังจากที่ได้ทดลองขับรถคันจริงมาแล้วนะครับ
เรามาเริ่มจากข้อดีข้อที่หนึ่งในเรื่องของการดีไซน์ตัวรถ ภายนอกมีการออกแบบรูปทรงให้ดูเป็นรถซิตี้คาร์ที่มีความโฉบเฉี่ยวทันสมัย ไฟหน้ามีไฟ Daytime Running Light มาให้ และมีการใช้เส้นแถบสีฟ้าเข้ามาตกแต่งที่บ่งบอกอย่างชัดเจนว่าเป็นรถไฮบริด กระจังหน้าเป็นรูปทรงข้าวหลามตัด ซึ่งก็ดูสะดุดตาและแปลกตาไม่น้อย ส่วนด้านหลังไฟท้ายไม่ได้เปลี่ยนอะไรจากตัว MG ZS เลยมองว่ายังไม่โดดเด่นเท่าไหร่ครับ พอเข้ามาสู่ภายในตัวรถ สิ่งแรกที่สะดุดตาเราเป็นอย่างแรกก็หนีไม่พ้นหน้าจอขนาดใหญ่ สอง จอ ที่มีขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วทั้งคู่ ถือว่าหน้าจอที่ติดตั้งมาใน Mg vs คันนี้ คล้ายๆกับที่ติดตั้งในรถหรูสัญชาติเยอรมันกันเลยทีเดียวครับ การออกแบบช่องแอร์ก็มีการใส่แถบสีฟ้าเข้ามาทำให้ดูไม่น่าเบื่อ และช่องแอร์ตรงกลางมีการวาง layout ให้อยู่ต่ำกว่ารถทั่วไป ก็ถือว่าใช้งานได้ปกติดี โดยลมแอร์ไม่ได้เป่าโดนมือระหว่างขับขี่ เหมือนรถหลายๆรุ่นที่ผมเคยได้ทดลองขับมาครับ สีเบาะถ้าเราเลือกสีภายนอกเป็นสี two-tone คือหลังคาสีดำ สีเบาะภายในก็จะเป็นสีขาวดำครับ แต่ถ้าสีภายนอกเป็นสีเดียวกับหลังคา หรือว่าสีเดียวกันทั้งตัวรถ เบาะภายในก็จะเป็นสีดำครับ ข้อดีข้อที่สอง ในส่วนของอัตราเร่ง Mg vs ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ดูจากตัวเลขนั้นดูไม่เยอะ แต่ตัวรถมีมอเตอร์ไฟฟ้ากำลัง เก้าสิบห้า แรงม้า ที่มีแบตเตอรี่ สองจุดหนึ่งสอง กิโลวัตต์อาว มาช่วยในเรื่องการออกตัว และเพิ่มอัตราเร่งได้อย่างโดดเด่น จากการทดสอบเมื่อเหยียบคันเร่ง ตัวรถมีการพุ่งตัวได้ดี ถือว่าคันนี้ได้รับการปรับปรุงมาจากรุ่น MG ZS ที่เร่งไม่ค่อยขึ้นได้อย่างมีนัยสำคัญครับ ข้อดีข้อที่สาม สิ่งอำนวยความสะดวก ที่ผ่านมาจุดเด่นของ MG คือการใส่ออปชันต่างๆ มาให้เยอะเมื่อเทียบกับรถคู่แข่ง Mg vs คันนี้ก็เช่นกัน เพราะด้วยราคารถที่ราคาต่ำกว่า หนึ่ง ล้านบาท แต่มีการติดตั้งซันรูฟขนาดใหญ่มาให้ใช้งาน มี Wireless Charge ที่ให้กำลังไฟชาร์จมาถึง สองจุดสี่ แอมป์ มีหน้าจอ Infotainment ที่มีขนาดใหญ่กว่ารถคู่แข่ง และมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่มีความคมชัดช่วยในการถอยรถเข้าซองได้เป็นอย่างดี และผู้ขับขี่ยังสามารถเปิดดูเช็คลมยางผ่านหน้าจอได้อย่างง่ายดาย ถือว่าออปชั่นต่างๆเหล่านี้เป็นจุดเด่นของรถ Mg vs คันนี้ ซึ่งจะเห็นได้ในค่ายรถญี่ปุ่นที่มีราคา หนึ่งล้านบาทขึ้นไปครับ มาถึงข้อดีข้อที่สี่ในเรื่องของการเก็บเสียงภายในห้องโดยสาร ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกไม่ได้คาดหวังกับการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารของเจ้า Mg vs คันนี้สักเท่าไหร่ เพราะจากการที่ได้เคยทดลองขับ MG มาในหลายๆรุ่น อย่างล่าสุดที่ผมได้ไปทดลองขับ All New เอ็ม จี ห้า ก็ยังไม่ประทับใจในเรื่องของการเก็บเสียงสักเท่าไหร่ เพื่อนๆคนไหนที่อยากทราบถึง ห้า ข้อดีข้อด้อยของ All New เอ็ม จี ห้า ก็สามารถเข้าไปกดดูตามลิงก์ที่ขึ้นด้านบนไว้ได้เลยครับ มาต่อที่การเก็บเสียงของ Mg vs คันนี้ ทำให้ผมประหลาดใจอยู่พอสมควร เพราะการขับขี่ด้วยความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เสียงภายนอกกลับเข้ามาน้อย การบุกันเสียงต่างๆ ที่ด้านข้างประตู เสา A และเสา B ต้องบอกว่าทำได้ดีทีเดียวครับ ทาง MG มีการบุกันเสียงบนฝากระโปรงหน้าไว้ด้วย และยังมีการบุกันเสียงเข้ามาห้องโดยสารจากด้านในตรงนี้ด้วยครับ การเก็บเสียงจากพื้นถนนก็ทำได้อยู่ในระดับที่ดี ถึงแม้ว่าจะมีเสียงเครื่องยนต์เข้ามาในห้องโดยสารบ้าง เมื่อเรากดคันเร่งเข้าไป แต่โดยรวมผมถือว่าการเก็บเสียงของรถคันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี และไม่เป็นรองคู่แข่งใน segment เดียวกันเลยครับ และมาถึงข้อดีข้อที่ ห้า ในเรื่องของราคา New mg vs ราคาเริ่มต้นที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และตัวท็อปราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งราคาถูกกว่าคู่แข่งใน segment เดียวกันอยู่พอสมควร และด้วยอุปกรณ์ต่างๆที่ติดตั้งมาในรถคันนี้ ทำให้ Mg vs น่าจะมียอดขายเข้ามาติดอันดับ สาม อันดับยอดขายสูงสุดของรถในหมวด บี เอส ยู วี ได้ไม่ยากเหมือนที่ผ่านๆมาครับ รับฟัง ห้า ข้อดีกันมาแล้ว ทีนี้เรามารับฟัง ห้า ข้อด้อยของ New mg vs กันบ้างนะครับ ข้อด้อยข้อที่หนึ่งในส่วนของอุปกรณ์มาตรฐาน เริ่มจากพวงมาลัยสามารถปรับได้แค่ สอง ทิศทางคือขึ้นกับลง ยังไม่สามารถปรับเข้าออกได้ ส่วนตัวมองว่าพวงมาลัยควรจะปรับได้ สี่ ทิศทางได้แล้ว เพราะการปรับพวงมาลัยเข้าออกนี้เป็นการปรับเพื่อความถนัดของผู้ขับขี่แต่ละท่านด้วย ในส่วนของกระจกสองหน้านั้นมีมาให้ทั้งสองฝั่ง แต่ยังไม่มีไฟสองหน้าติดตั้งเข้ามาให้ด้วย และกระจกมองหลังไม่มีระบบตัดแสงเข้ามาให้ และรูปแบบก็ไม่โดดเด่นเมื่อเทียบกับการออกแบบโดยรวมของห้องโดยสารที่มีความทันสมัยครับ ข้อด้อยข้อที่สอง ระบบ Infotainment ตัวหน้าจอกลางมีขนาดใหญ่ถึง สิบสองจุดสาม นิ้ว ถือว่าให้มาแบบจัดเต็ม แต่การออกแบบระบบภายในยังสามารถพัฒนาได้อีก การกดหน้าจอยังไม่ลื่นไหล มีการดีเลย์อยู่พอสมควร และค่าต่างๆ ปรับได้น้อยเกินไป ยกตัวอย่างเช่น การปรับค่าของตัวรถ มีให้ปรับแค่สองอย่างเท่านั้น คือค่าน้ำหนักของพวงมาลัยกับการหน่วงของไฟหลังจากการดับเครื่องยนต์ และเสริมในเรื่องของการดีไซน์ปุ่มที่อยู่ด้านล่างหน้าจอที่เป็นระบบสัมผัส ซึ่งดีไซน์นั้นสวยดี แต่บ่อยครั้งตอนที่เราจะกดหน้าจอ ข้อมือเราเนี่ยก็จะไปโดนปุ่มสัมผัสอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งก็ทำให้เผลอไปกดปิดแอร์นั่นเอง ส่วนตัวมองว่ายังใช้งานยังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ครับ มาถึงข้อด้อยข้อที่สามในเรื่องของระบบช่วงล่าง จากข้อดีข้อที่สองที่กล่าวไปในเรื่องของอัตราเร่ง แต่ระบบช่วงล่างของ Mgvs ยังไม่สอดคล้องกับอัตราเร่งที่เพิ่มเข้ามาสักเท่าไหร่ เมื่อเรากดคันเร่งตอนออกตัวในระดับกลางๆ ตัวรถมีการกระชากและดึงกลับ เนื่องจากการเซตระบบช่วงล่างไม่ได้สอดคล้องกับการพุ่งตัวของตัวรถที่มีอัตราเร่งได้ขนาดนี้ครับ และการขับขี่ด้วยความเร็วประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง การเร่งแซงต่างๆ ตัวรถก็ออกอาการ เช่นกันคือเมื่อเราคลิกดาวคันเร่ง จะมีการกระตุกของตัวรถอยู่เล็กน้อยครับ ในส่วนของ Handling พวงมาลัยออกแบบมาให้มีน้ำหนักที่เบาแม้ว่าเราจะปรับเป็นโหมดหนักแล้วก็ตาม และการควบคุมพวงมาลัยนั้นก็ยังไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่ การขับขี่ในเมืองนั้นจะดูเป็นการขับขี่ที่เหมาะสมที่สุดตามการออกแบบของตัวรถครับ มาถึงข้อด้อยข้อที่สี่ในส่วนของผู้โดยสารตอนหลัง เบาะหลังออกแบบองศาการเอียงได้กำลังดี เบาะมีความนุ่มสบาย แต่เบาะรองต้นขานั้นออกแบบมาให้มีความชันน้อยเกินไป ซึ่งทำให้เบาะมารองต้นขานั้นน้อยเกินและ support ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทำให้ผู้โดยสารตอนหลังนั่งเป็นระยะเวลานานๆ อาจจะเกิดการเมื่อยล้าต้นขาขึ้นได้ และด้านหลังยังไม่มีที่วางแขนตรงกลาง ซึ่งในรถระดับนี้ควรจะใส่มาให้แล้ว เพราะคนที่เลือกซื้อรถ เอส ยู วี ก็อาจจะมีผู้โดยสารตอนหลังมานั่งอยู่บ้างไม่มากก็น้อย ในส่วนของซันรูฟให้ขนาดใหญ่ถูกใจวัยรุ่น แต่ม่านเปิดปิดมีความบางเกินไป ทำให้ไอร้อนลงมาได้เยอะ แนะนำให้ติดฟิล์มกันความร้อนระดับ หกสิบถึงแปดสิบ ขึ้นไปก็อาจจะพอช่วยได้บ้างครับ ข้อด้อยข้อที่ ห้า ในเรื่องของอัตราการกินน้ำมัน จากการทดสอบและสอบถามเจ้าหน้าที่ อัตราการกินน้ำมันโดยการใช้งานทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งส่วนตัวมองว่าเป็นอัตราสิ้นเปลืองที่ดีในกรณีที่เป็นรถสันดาปทั่วไป แต่ในกรณีที่เป็นรถไฮบริดแล้ว ถือว่าน้อยเทียบกับคู่แข่งที่เป็นรถไฮบริดด้วยกันแล้ว สามารถทำได้ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า โลลิตร สาเหตุก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของการเซตระบบอัตราเร่งที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ ทำให้อัตราเร่งทำได้โดดเด่น แต่ก็ต้องแลกกับการประหยัดน้ำมันที่ลดลงอยู่พอสมควรครับ และนี่ก็เป็น ห้า ข้อดีข้อด้อยในมุมมองของผมหลังจากที่ได้เทสรถคันนี้มาแล้วนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ได้ไปสัมผัส New MG VS กันมาแล้ว คิดว่ามีข้อดีข้อด้อยอะไรก็อย่าลืมมาแชร์ในคอมเมนต์ด้านล่างกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปกันนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ